Okay, let's go.
ครับเป็นไงบ้างครับเตรียมตัวมานานแค่ไหน
ครับ โอ้โหจริงๆเริ่มประมาณสองปีที่แล้วครับใช่ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณนึงเหมือนกันแล้วก็ เป็นเป็นหนังที่ พูดคุยกับทาง GDH มาประมาณหนึ่งว่าเราอยากทำแบบหนังที่มัน อีกแบบหนึ่งเลยแบบเนื้อหาสากลขึ้นเข้มข้นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอพูดคุยกันก็รู้สึกว่าเห็นตรงกันเราก็รู้สึกว่าเอออยากให้หนังมันแบบไปมากกว่า คนดูในประเทศไทยอยากให้มันเป็นแบบ คนดูทั่วโลกได้อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบมาจบที่โปรไอโปรเจกต์ Human Resource ครับ
อย่างอย่างมุมของ เอช อาร์ มันมีเรื่องอะไรมาให้เล่าเลย
คือผมผมผมสนใจในแง่ที่ว่าเวลา เอช อาร์ เขาต้องสัมภาษณ์คนเนอะแล้วเขาก็จะเจอคนทำงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเจอแบบเด็กๆที่เข้ามาแบบเรียนจบใหม่มาสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ เขาน่าจะเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนได้รับรู้ความคิดเกี่ยวกับเด็ก generation ใหม่ๆหรือเป็น รู้ว่าใครคิดอะไรยังไงหรืออะไรแบบเนี้ยได้เจอผู้คนแล้วมันน่าจะเป็นแบบ
อ่า
record ที่บันทึกสภาพสังคมในในจุดเวลาเนี้ยปี ปี สองพันยี่สิบห้า ได้ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำทำไมเลือก cast นี้มาทั้งทุกคน
อะไรนะครับ
cast นี้ที่ได้นักแสดงแต่ละคนมา
ออก casting
นักแสดงของคุณค่ะ
เลือกยังไงครับพี่หมูดูดูอะไร
<laughs> หนังหนัง คือจริงๆผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันค่อนข้างจะค่อนข้าง
มา
realistic มากๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าเราอยากลองหานักแสดงที่เป็นแบบหน้าใหม่
ค่ะ
หรือว่าจริงๆมันใครก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเราก็ที่ที่มา casting ก็คือมาทุกมาทุกแบบเลยนะแต่สุดท้ายก็มาจบที่สี่คนวันนี้มาสามคน
สี่กลุ่มมันมีความแตกต่างกันยังไงฮะพี่บาส
ผมผมคิดว่าทุกคน character
พี่เต๋อโอ้ย
<laughs> ผมคิดว่าทุกคนทุกคนแบบ พูดไม่ถูกอะหมายถึงว่ามีมีมี character ที่แตกต่างกันมากๆหรืออะไรแบบเนี้ยเออแล้วก็ เหมาะกับเรื่องอะไรอย่างนี้มากกว่าใช่
ต้องนะเดี๋ยวนะ
เพชรค่ะ
ครับผม
เอาอะไรมาขายคะเรื่องนี้
โอ้เอาอะไรมาขายครับ ก็คงจะเป็นบทภาพยนตร์ของพี่เต๋อนวพลนี่แหละครับที่อยากให้ทุกคนรอติดตามเป็นอีกหนึ่งผลงานของพี่เต๋อครับผม
ลุคด้วยลุคลุคนี้เราจะเจอในในในหนัง
อาชีพ
อ๋อใช่ใช่ก็จะประมาณนี้จะมีหนวดแล้วก็แต่ว่าอาจจะดูเซอร์ๆกว่า look ในหนังนิดนึง
ค่ะ
เอ้ยในหนังจะดูเซอร์ๆกว่าตอนนี้ครับผม
เจอกว่า
เราจะมาในตำแหน่งอะไรฮะในบริษัท
โอ้อัน อันนี้ยังยังบอกไม่ได้ครับเดี๋ยวบอกว่าให้ให้เงียบไว้ก่อนครับเดี๋ยวรอติดตามกันอีก
เอาบอกไม่ได้
ไม่ไม่เพราะว่าเดี๋ยวหนังจะฉายปลายมกราอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยว
นิดนึง
เอาไปปีหน้า
ข้อมูลเราจะฝากฝากติดตามไป
ค่อยๆทยอย
อ่า
เรื่อยๆใช่ใช่ประมาณนั้นครับ
ครับ
แต่ว่าการได้มาได้มาร่วมงานกับพี่เต๋อเป็นไงบ้าง
ครับก็ส่วนตัวของเพชรก็ดีใจมากเพราะว่าเพชรก็ติดตามผลงานของพี่เต๋อมาตลอดครับผมแล้วก็รวมไปถึงแบบนึกย้อนกลับไปยังจำได้อยู่ตอนที่โปรโมท Diary to See ที่เป็น movie อะครับผมตอนนั้นพี่เต๋อก็ไปโปรโมทเอ่อ How to ทิ้งใช่ไหมแล้วเราเจอกันที่วิทยุหรือ
เอาจะทิ้งเออ
something แล้วเราก็ได้คุยกันแล้วก็แบบยังฝากตัวกับพี่เต๋ออยู่เลยแบบว่าถ้ามีโอกาสวันไหนให้เรียกผมไป casting ได้นะครับแล้วว่าวันนี้ก็ได้มาร่วมงานกันจริงๆก็แบบส่วนตัวก็ดีใจมากครับ
ครับ
เอิงเอย
แนะนำตัวเลยลูก
คำถามคืออะไรนะคะ
แนะนำตัวหน่อยลูก
แนะนำตัวเลยลูก
อ๋อชื่อเอิงเอยค่ะประภามณฑลเอี่ยมจันทร์ค่ะ จริงๆเราทำงานเป็นนักแสดงมาหลายปีแล้ว อาจจะแบบแค่หน้าใหม่ในแบบว่า mainstream หน่อย
อ่าเป็นไงบ้างพอได้มาร่วมร่วมงานกับพี่เต๋อ
อืมเอิงเอิงรู้สึกประทับใจนะในกระบวนการการทำงานของพี่เต๋อมันละเอียด แล้วก็ค่อนข้างมีกระบวนการทำงานที่ชัดเจน แล้วก็ค่อนข้างรอบคอบ คือเราไม่ใช่มีแค่แบบว่า มานั่งคุยกันแค่เรื่องบทเราได้ซ้อม อะไรกันด้วยจริงๆแล้วก่อนถ่ายอะไรพวกนี้เราก็แบบว่า เหมือนซ้อมกันแบบเดือนหนึ่งก่อนที่จะถ่าย สนุกมากแล้วก็แบบว่าได้เจอกับคน ทั้งหน้าใหม่แล้วก็มีประสบการณ์อย่างที่เห็น แล้วพี่อะตอมก็คือแบบเป็นความสามารถที่แบบแตกต่าง
เออ
แล้วเราชอบมากคือแบบแต่ละคนมี input ที่ต่างกันแล้วก็น่าสนใจสนุกมาก ได้เจอคนเก่งๆ
อ่ะมาตอบหน้าใหม่สุดแล้วเราเราหน้าใหม่สุด
ครับ หน้าใหม่สุดเลยเหรอ
ใช่
เออ
ก็เรียกว่าเป็นการเดบิวต์ฮะ
เดบิวต์เลย
ในเรื่องแรกคือต้องต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นแล้วก็ใหม่มากๆสำหรับผมครับก็ก็ฝากเป็นกำลังใจครับผมวันนี้ก็จริงๆต้องบอกว่าเราอ่ะในในฐานะแฟนหนังพี่เต๋อเนี่ยก็ดีใจมากๆอยู่แล้วที่ที่ได้มีโอกาสคือดีใจตั้งแต่ได้ได้ได้ถูกเรียกไป casting แล้วครับ
ค่ะ
คือเป็นการ casting ไม่ว่าในบทบาทอะไรก็ตามเป็นครั้งแรกของผมครับแล้วก็ตอน cast ไปก็ถามพี่เต๋อไปว่า อย่างนี้เรียกเล่นได้หรือเปล่าครับพี่
เอ้ย
อย่างนี้อย่างนี้มันมันได้ไหมเพราะว่าเราเนี่ยแสดงมากสุดก็มิวสิกวิดีโอครับมาจะแบบเอ่อเป็นเพลงเศร้าต่างๆ
อ่า
ที่ทุกคนเห็นเราคุ้นเคยนะ เราเองก็ไม่แน่ใจว่ามามามาแสดงในลักษณะเนี้ยจะเป็นยังไง ก็ดีก็มีพี่เต๋อแล้วก็ทีมคอยไกด์ครับ
อ่ะแล้วตอน casting คุณเอาอะไรไปซื้อใจเขา
เอาไปเออไปขายค่ะ
เอาอะไรไปขาย
เอาจริงๆนะผมเป็นตัวเองครับผมค่อนข้าง้นะหมายถึงว่าคือเราเองเนี่ยไม่ใช่นักแสดงที่มีประสบการณ์มาเลยเนี่ยเราก็จะเราก็จะต้องลองผิดลองถูกเอาหน้ากล้องครับแล้วพี่เต๋อก็เหมือนพี่เต๋อเห็นเห็นอะไรบางอย่างที่อยากให้ลองเนี่ยก็จะบอกให้ลองหน้ากล้องก็ครับเดบิวต์ครับ
โอ ค่ะ
อันนี้เราส่งไปเองหรือว่าพี่เต๋อ เรียกไป
ก็จริงๆทีมพี่เต๋อติดต่อมาทางมาทางค่ายครับติดต่อมาที่
cast
Y Music แล้วก็ผู้ใหญ่ก็บอกเออไปลองดูแล้วกันแบบเปิดเปิดลองเปิดทางนี้ดูเผื่อเขาจะชอบครับ
เออ
เออ
ครับ ก็ได้ได้เล่นจริงๆนะ
การการเดการเดบิวต์ครั้งนี้เป็นไงบ้าง
ครับ ตื่นเต้นครับตื่นเต้นจริงๆต้องบอกว่าเราเราเองอ่ะค่อนข้างประหม่าหน่อยๆแล้วกันเพราะที่แรกเราไม่มั่นใจ แต่พอได้ไปเจอบรรยากาศในกองเอง แล้วก็เจอวิธีการทำงานที่มันค่อนข้างค่อนข้างชัดเจนแล้วกันพี่เต๋อก็จะบอกได้อย่างตรงจุด คือ เวลาเราต้องการสื่อสารอารมณ์แบบนั้นแบบนี้เนี่ยคือพี่เต๋อที่เป็นผู้กำกับก็บอกเราให้เข้าใจได้ง่าย ก็ทำงานค่อนข้างง่ายครับ happy ครับ
อ่ะแล้วทำไมพี่เต๋อถึงอยากให้เขาไป cast ครับ
อ๋อจริงๆอย่างที่ผมบอกผมค่อนข้าง open มากๆเลยรอบนี้หมายถึงว่าผมไม่ได้ fix ว่าจะต้องเป็นนักแสดง ที่แบบมืออาชีพหรือที่เราเห็นกันบ่อยๆคือเรา open ทั้งหมดตั้งแต่ อาอย่างเพชรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วบทเหมือนกับว่าไม่ได้บทที่ผ่านมาไม่ได้ตรงกับบทที่ที่เขาเขากำลังจะเล่นแล้วก็ลองดู อย่างของเอิงเอยอย่างเงี้ยเป็นนักแสดงอิสระอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออแต่เขาเคยเล่นหนังแบบ independent มาหลายเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราคิดว่าบทเนี้ยก็ไม่ตรงกับที่ไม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 ่ได้ซ้ำกับที่เอิงเอยเคยเล่นมา อะตอมก็เหมือนกันเหมือนกับว่า อะตอมหรือพิมมาอย่างเงี้ยปกติก็เป็นศิลปินอ่ะ
เออใช่พี่น้องพี่ใหม่อีกคนครับใช่
ใช่ อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบ ลองดูลองดูดูทรงน่าจะได้ดูดูดู
อ่า
เอ็ม วี แล้วน่าจะได้ดู เอ็ม วี แล้วน่าจะได้
อ่ะแล้วตอนที่เขาส่งส่งส่งมาเราเราดูเป็นยังไงครั้งแรกที่เขาส่งมาแบบ
ใช่ ไม่ได้ส่งมาคือครั้งแรกเจอพี่เต๋อเลยนั่งในห้องด้วยกันเลยครับใช่เออ
อ๋อ ใช่ใช่ก็ ค่อยๆทำไปเพราะว่าจริงๆเราก็จะเห็นเขาในบทบาทศิลปินแหละแต่ว่าเวลามานั่งคุยกันทำ casting อ่ะเราจะได้เห็นแง่มุมอื่นๆอีกเพียบซึ่งก็ลองดูในหนังได้ครับ
อย่างในฐานะผู้กำกับดูแล้วเราสามารถเดบิวต์เป็นนักแสดงท่านหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ไหมคิดว่าได้ไหมได้แหละ
เดบิวต์ไป
เออก็เพิ่งเดบิวต์ไปนี่
อ่า
เด
แหละ
รีวิวไปครับ
บิวต์ไป
ฝากตัวด้วยครับ
อ่ะ
ทำไมพี่เต๋อทำไมถามนิดทำไมเลือกที่จะเอาหนังเรื่องนี้ไปเปิดตัวต่างประเทศก่อนกลับมาฉายในเมืองไทย
อ๋อแค่เหมือนที่ว่าครับหมายถึงว่าเราลองคุยกันว่าจริงๆอ่ะหนังจริงๆหนังเรื่องนึงอ่ะ ถ้าโดยปกติเราจะมองว่าเออถ้าเป็นหนังไทยเราก็ฉายคนไทยนะแต่ว่าเรามีเรารู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เราทำมันคนไทยดูได้แน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าเรารู้สึกว่าไอ้ point หรือประเด็นหนังมัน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 สากลมากๆแล้วก็คิดว่าอยากลองไปเปิดที่ต่างประเทศก่อนบ้างเพราะจริงๆก็ จี ที เอช ก็ยังไม่เคยทำอย่างนี้เหมือนกันหรืออะไรแบบนี้ครับแล้วก็พอทุกคนโอเคก็เลยลองส่งดูซึ่งจริงๆอ่ะมันการที่ได้เวนิสสำหรับผมมันมัน มันภูมิใจเหมือนกันนะเพราะว่า มันยาก มันไม่ได้ว่าใครส่งไปแล้วก็จะได้หรือว่าบางบางครั้งผู้กำกับสมมติที่มีชื่อเสียงในต่างประเทศอะไรเงี้ยเขาส่งไปก็เขาก็ต้องลุ้นพอๆกับเรานี่แหละเราก็เลยรู้สึกว่าพอเวลาเราได้เราก็รู้สึกว่าแบบมาตรฐานการเลือกเขาค่อนข้างแบบ ยากแต่ก็แฟร์ อะไรแบบนี้ฮะก็เลยรู้สึกภูมิใจที่ได้ไปเปิดที่นั่นด้วย
คิดว่ามันเป็นจะเป็น springboard ให้กับหนังเรื่องนี้มากน้อยขนาดไหนพี่เต๋อสำหรับการไปเปิดตัวที่นั่น
โห โหจริงๆยังไม่รู้เลยครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้แต่ว่าจริงๆการที่เราพาเนี่ยไปเปิดตัวได้ที่นั่นแล้วผมว่ามันก็เป็น springboard ที่ดีมากๆแล้วเพราะว่า พอเนี่ยครับพอมันเริ่มประกาศว่า แบบหนังได้ไปที่เทศกาลนี้นะอะไรอย่างเงี้ยคราวนี้มันจะมีจากประเทศอื่นๆติดต่อเข้ามาเรื่อยๆว่าขอดูหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างซึ่งเดี๋ยวหลังจากเวนิสมันจะมีไปอีก มีไปทุกเดือนนะครับหลังจากนี้อะไรอย่างเงี้ยครับจนกว่าหนังจะเข้าฉาย
อ่า และ และจะมาฉายที่เมืองไทยเมื่อไหร่ฮะ
ประมาณเข้าฉายประมาณมกราตอนปลายเอ่อโทษครับเข้าฉายปลาย
กลาปีหน้า
ปลายเดือนมกรา
เข้าฉายปลายเดือนมกราปีหน้า
ก ลางปีหน้า
ค่ะ
โอเคก็ฝาก อดทนรอกันอีกสักนิดหนึ่ง
ได้
ครับ
งั้นแสดงว่าเปิดมาปีหน้า
ได้ชม
เรื่อง
มา
ได้เลย
แรกของ จีดี
เลย
เอช ก็คือเรื่องของพี่เต๋อเลย
ใช่จองก่อนเลยใช่ครับ
โอ โอเคขอบคุณนะค
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ะ
ค่ะ
ครับขอบคุณทุกคนนะครับ
ชิดเหรอครับ ชิดกันนิดนึงครับโอเคครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ขอเรียกกล้องนี้ต่อนะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ กล้องนี้กล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม โอเคค่ะ